สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง Lucky Day ของเราจะพาไปดูความรักของแต่ละกรุ๊ปเลือดกันค่ะ ว่าสไตล์ความรักนั้นเป็นแบบไหน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ากรุ๊ปเลือดเนี่ยนอกจากจะบอกนิสัยได้แล้วเนี่ยยังสามารถบอกสไตล์ความรักของตัวคุณเอง หรือว่าคนที่เราชอบ เราจะได้ลองดูว่าเขาคนนั้นจะมีนิสัยหรือว่าต้องการความรักแบบไหน ถ้าได้คบหาดูใจกันแล้ว จะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า หรือว่าจะ work ไหม ถ้าหากว่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ลักษณะนิสัยของชาวกรุ๊ป A กรุ๊ป A เนี่ยจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆเลยนะคะ ชอบจัดทุกสิ่งทุกอย่าง การใช้ชีวิตมีการวางแผนเป็นอย่างดี ไม่ชอบอะไรที่ไม่เรียบร้อย ทำอะไรมีการนับลำดับเรียง หนึ่ง สอง สาม เจ้าระเบียบสุดๆเลยค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง รอบคอบ เวลาใครมองเข้ามา ลุคภายนอกเนี่ยจะดูว่าเป็นคนนิ่งๆ หยิ่งๆ ดูแล้วอาจจะเข้าถึงยากนิดนึง แต่ถ้าได้รู้จักคนกรุ๊ป A จริงๆแล้วล่ะก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ชอบตามใจสุดๆ ตามใจเพื่อน ตามใจแฟน ตามใจคนรอบข้าง เป็นที่พึ่งทางใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใครมีปัญหาอะไรลองไปปรึกษาดูได้นะคะ ชาวกรุ๊ป A เนี่ยเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนใน ลึกๆในใจแล้วเนี่ยอาจจะมีบางครั้งที่ไม่เด็ดขาดค่ะ ชอบลังเลง่าย ใครพูดอะไรแล้วก็อาจจะคล้อยตามได้ง่ายๆ แถมบางครั้งยังมีอารมณ์แบบขี้นอยเก่งด้วยนะคะ ส่วนสไตล์ความรักของชาวกรุ๊ป A อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ลุคดูนิ่งๆ ทำให้เวลามีความรักแล้วเนี่ยชอบวางฟอร์มมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่เก็บทรงเวอร์มากๆเลย ชอบเก๊ก ชอบกั๊ก ไม่ค่อยจะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง เพราะคิดว่าถ้ายังไม่ชัวร์กับใคร ก็จะขอดูเรื่อยๆไปก่อนค่ะ ชาวกรุ๊ป A เนี่ยชอบคนง่ายนะคะ แต่ว่ารักคนยากมากเลย จะใช้เวลาศึกษาดูใจนานนิดนึงค่ะ กว่าจะได้จริงจังกับใครสักคน ถ้าชอบใครแล้วเนี่ย ช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยกล้าจีบนะคะ เพราะว่ามัวแต่เขิน มัวแต่อาย มัวแต่คิดมาก แต่ก็ชอบแอบเนียนเอาตัวเองไปให้เขาเห็นบ่อยๆ แต่ถ้าได้รักใครแล้วแล้วก็รักมากแบบไม่เผื่อใจเลยนะคะ ทุ่มเทสุดตัวสุดกำลังสุดความรัก เอาใจเก่งค่ะ ขี้อ้อนแบบเต็มสิบไม่หักเลย แถมเวลาเป็นอะไรก็ไม่ค่อยพูดด้วยนะคะ ชอบให้แฟนมารู้ด้วยตัวเอง แต่มันน่าเจ็บใจนัก ที่แฟนก็ไม่เคยรู้สักทีค่ะ ใครที่อยากจะจีบคนกรุ๊ป A เนี่ยต้องใช้ความพยายามสักหน่อยนึงนะคะ แต่รับรองว่าถ้าจีบติดแล้วชีวิตแฮปปี้สุดๆแน่นอนค่ะ มาถึงกรุ๊ป B บ้างนะคะ ลักษณะนิสัยของชาวกรุ๊ป B เนี่ยลุคภายนอกอาจจะดูติ๊งต้องน่ารักรั่วๆบ้องบ้องชีวิตดูเป็นคนที่แฮปปี้ตลอดเวลา แต่ลึกๆในใจแล้วเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนบ่อยมากเลยค่ะ เป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนขั้นสุดเลยค่ะ ชาวกรุ๊ป B นั้นชอบเข้าสังคม ชอบพบปะผู้คนมากมาย เพราะว่าเข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่คุยเก่ง มีสารพัดเรื่องจะมาคุย คุยได้ทุกเรื่อง คุยได้กับทุกคน เป็นคนที่รักตัวเอง ชอบเอาตัวเองไปหาความสุขอยู่เสมอ เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่จริงใจ บางครั้งอาจจะเป็นคนที่พูดขวานผ่าซาก ดูเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไร แต่ความจริงแล้วแอบเป็นคนคิดมากแล้วก็เป็นคนคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วค่ะ ส่วนสไตล์ความรักของชาวกรุ๊ป บี เป็นคนที่ใจร้อนกับทุกเรื่องความรักค่ะ ถ้ารู้สึกชอบใครแล้ว คุณจะพุ่งตรงไปที่คนคนนั้นเลย ชอบปุ๊บ จีบปั๊บ กล้าได้กล้าเสีย เสียใจก็ไม่เป็นไร ขอให้ได้จีบก่อนก็ยังดี ชอบแซวคนนู้นคนนี้แล้วก็หว่านเสน่ห์ไปทั่วเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนกรุ๊ป บี เนี่ยชอบตีเนียนนะคะ ตีมึนแกล้งๆเข้าไปคุยเรื่อยๆ หาเรื่องคุยเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เลยค่ะ แต่หากได้รักใครแล้วเนี่ยซื่อสัตย์กับความรักสุดๆเลย คนที่ได้กรุ๊ป บี เป็นแฟนดูน่าอิจฉามากเลยนะคะ เพราะเขาจะรักคุณแบบไม่ลืมหูลืมตา เรียกได้ว่าคลั่งรักมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่โรแมนติก ชอบให้ชีวิตรักเนี่ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา หัวใจพองโตเต้นแรงเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากได้คนกรุ๊ป บี เป็นแฟน ก็แค่กล้าเข้าไปทัก ไปชวนคุย เฮฮาเข้าไว้ แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของคนกรุ๊ปนี้บ่อยๆนะคะ รับรองเลยค่ะว่าไม่พลาดแน่นอน สำหรับกรุ๊ป เอ บี ลักษณะนิสัยของกรุ๊ป เอ บี เนี่ยนะคะ จะดูเป็นคนติดๆนิดนึง เป็นคนที่อารมณ์สวิงบ่อย เดาใจไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ชอบใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาขีดเส้นใต้บังคับ เป็นบุคคลที่ชอบสังเกตมากเลยค่ะ และก็ละเอียดอ่อนมากๆเลย คนกรุ๊ปนี้เนี่ยจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ชอบทะเลาะกับใคร โกรธคนก็ยาก อดทนก็เก่ง แต่ถ้าเรื่องไหนทนไม่ไหวจริงๆ จะปรี๊ดแตกเลยค่ะ โมโหยังกับพายุทอร์นาโดเข้าถล่มเลย แถมอยู่ๆก็จะมี skill การใช้คำพูดแบบเชือดเฉือนใจคนได้แบบแสบสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้สงบลงแล้วแล้วก็จิตใจลึกๆ เป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ ขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร แต่บางครั้งเนี่ยก็แอบเหงาอยู่คนเดียว ถึงแม้ว่าจะเหงา แต่ก็ยังอยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน อันนี้เดาใจยากสุดๆเลยค่ะ ส่วนสไตล์ความรักของคนกรุ๊ป เอ บี เนี่ย เป็นคนที่โรคส่วนตัวสูง ทำให้เวลามีความรักจะไม่ค่อยแสดงออกต่อหน้าคนอื่น ชอบแสดงออกหวานๆต่อหน้าคนที่รักเท่านั้นค่ะ ไม่ชอบเปิดเผยให้ใครเห็น ชอบความรักแบบไม่หวือหวา เรียบๆ ง่ายๆ ค่อยเป็นค่อยไป ขอให้เป็นความรักที่เข้าใจกันและกัน เป็นคนรักเดียวใจเดียว ชอบใครแล้วเนี่ยจะไม่มีทางมองคนอื่นแน่นอนค่ะ เป็นคนที่จดจำรายละเอียดเก่งมากๆ อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวคุณแล้ว เขาจำได้หมดเลยค่ะ เวลาอยู่สองคนเนี่ยชอบเล่นตลก ชอบทำให้แฟนขำ ชอบมีอะไรพิเศษพิเศษมาเซอร์ไพรส์แฟนตลอดเลยค่ะ เป็นคนที่หวานมากๆเลย ใครอยากจีบคนกรุ๊ป เอ บี นะคะ ให้ชมบ่อยๆ ปากหวานใส่บ่อยๆ รับรองว่าได้ใจแน่นอนค่ะ มาถึงกรุ๊ป โอ กันบ้างดีกว่า ลักษณะนิสัยของชาวกรุ๊ป โอ เนี่ย top form เรื่องความจริงจังกับทุกจังหวะชีวิตมากๆเลยนะคะ ทั้งเป็นคนที่รอบคอบ ชอบเก๊ก นิ่งๆ แต่สุดท้ายแล้วรู้ไหมคะว่าเป็นคนที่ใจกากปากเก่งสุดๆเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบ fake อะไรเลย ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ คนกรุ๊ป โอ เนี่ยชอบคนง่ายมากๆเลยนะคะ เจอใครก็ถูกใจเขาไปหมดเลย ใจละลายง่ายมากเลยค่ะ คนกรุ๊ปนี้สามารถชอบคนหลายๆคนได้พร้อมกันเลยนะคะ แต่ว่าแค่ชอบเฉยๆค่ะ เป็นประมาณว่าแอบปลื้ม แต่ถ้าลองได้เลือกแล้ว ถูกใจแล้ว พร้อมจะจริงจังกับเธอคนนั้นคนเดียวค่ะ บางครั้งก็มีอารมณ์ปากไม่ค่อยตรงกับใจ มีอะไรไม่ค่อยชอบพูด ชอบคิดมากอยู่คนเดียว ปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่ง ขี้เกรงใจ จนบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกเอาเปรียบได้นะคะ ส่วนสไตล์ความรักของคนกรุ๊ป โอ อย่างที่บอกว่าเป็นสายอ่อนไหวมากๆ เป็นคนที่อ่อนโยน เอาใจเก่ง ชอบให้คนมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยนะคะ ชอบโดนหวง ชอบโดนหึง เพราะจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆ ส่วนคนกรุ๊ป โอ เนี่ยเป็นคนที่หึงโหดมากๆ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับแฟนเลยนะคะ ห้ามมาเกาะแกะแฟนของฉันเด็ดขาด ทำให้ขึ้นชื่อเรื่อง นักรัก รักแรง รักจริง อยากอยู่ใกล้แฟนตลอดเวลาเลยค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันสองคนแล้วเนี่ยอ้อนเก่งมากๆ ชอบความโรแมนติกสุดๆ เพราะฉะนั้นใครที่จะจีบคนกรุ๊ป โอ ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย ต้องจดจำวันสำคัญต่างๆ วันเกิด วันครบรอบ วันขอแต่งงาน ต้องจำให้ได้นะคะ อ้อนบ่อยๆ เซอร์ไพรส์บ่อยๆ ทำหวานใส่บ่อยๆ แค่นี้ก็เตรียมกุมหัวใจคนกรุ๊ป โอ ไว้ได้เลยค่ะ เมื่อรู้สไตล์ความรักของแต่ละกรุ๊ปเลือดแบบนี้แล้ว ใครมีแฟนกรุ๊ปอะไรกันบ้าง หรือกำลังพยายามจีบคนกรุ๊ปไหนอยู่ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูได้นะคะ รับรองว่าความรักราบรื่นสดใสแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีเรื่องความรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ